สวัสดีครับ ชาว Die of Death Robloxian Forsaken blah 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 วันนี้เนี่ยก็ถึงคิวนักแปลกลคนนี้แล้วนะครับ อย่าง Artful เย้ตัวที่ทุกคนขอมาตั้งแต่คลิปประวัติ killer เลย ซึ่งสำหรับ Artful เนี่ยสกินค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีพวกสกินย่อยด้วย ก็ระหว่างที่คุณฟังเนี่ยก็ไปหาขนมน้ำอะไรมากินระหว่างฟังก็ได้นะครับเผื่อฟังหลับคาคลิป ก็เหมือนเดิมเลยครับ ข้อมูลมาจาก Die of Death Wiki Fandom เริ่มจากสกินแรกนะครับ Builder ราคา 200 point Builder จะเปลี่ยน Artful เนี่ยให้กลายเป็นคนงานก่อสร้างครับ โดยเขาจะสวมหมวกนิรภัยสีดำส้มครับ และเปลี่ยนหน้ากากของเขาให้กลายเป็นแผ่นไม้เล็กๆ นอกจากนี้เขายังสวมผ้ากันเปื้อนของคนงาน มีเข็มขัดที่คาดพวกเครื่องมือไว้ และถือเกรียงหรือว่าที่ฉาบปูนแทนไม้กายสิทธิ์ครับผม มีการเปลี่ยนกำแพงสีขาวให้กลายเป็นกำแพงอิฐ และเปลี่ยนเสียงตีโดนให้กลายเป็นเสียงฉาบปูนด้วยนะครับ สกิน Builder เนี่ยเป็นการอ้างอิงถึงอาชีพก่อนหน้านี้ของ Artful ครับ ฉากหลังใน render ของ Builder เนี่ยคือแผนที่ Safety Second ครับ จากเกม Natural Disaster Survival คำอธิบายของสกิน Builder เนี่ยอ้างอิงถึง Builder Battler ครับ จากเกม The Battle Bricks ที่จะสื่อว่าฉันเป็นตัวรับทีมที่ดีจังเลย และ Chase Theme ของ Builder เนี่ยมีทำนองหลักมาจาก The Great Strategy ครับ ซึ่งเป็นเพลงของ Roblox สมัยอยุธยาครับ สกินต่อไปนะครับ Seaful ราคา 400 point Seaful เนี่ยน่าจะอ้างอิงถึงโจรสลัดบนอินเทอร์เน็ตครับ หรือว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เนื้อหาครับ ให้เห็นภาพง่ายๆก็เกม ARK ที่หาโหลดได้ฟรีครับ นั่นแหละครับ ของโจรสลัด Seaful จะเปลี่ยนให้ Artful เนี่ยกลายเป็นโจรสลัดครับ เคยถือดาบ cutlass แทนไม้กายสิทธิ์ สกินนี้เนี่ยจะมีเสียงตอนวางกำแพงกับเสียงวางกลองดนตรีเป็นเสียงนี้ครับ
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly.
ซึ่งกำแพงของเขาเนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นหีบสมบัติที่ล้อมรอบไปด้วยพืชพันธุ์แล้วก็ท่อครับส่วนกลองดนตรีเนี่ยก็ถูกแทนด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับหรือว่าแกรมโมโฟน กลองดนตรีของ Seaful เนี่ยมาจากไอเทมเกียร์ใน Roblox ที่มีชื่อว่า Victola ครับสกินนี้เนี่ยเคยถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งครับ โดยเดิมทีเนี่ยก็จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้เติมเมคอัพแล้วก็จะเปลี่ยนจากดาบเป็นแก้วแทนสงสัยจะเมาลี สกินนี้เป็นสกิน Artful ที่ราคาถูกสุดครับที่จะเปลี่ยนโมเดล puppet ด้วยเป็นลูกเรือโจรสลัด ในภาพ render ของ Seaful นะจะเห็นโมเดลเรือจากเกม Roblox สมัยก่อนครับ ที่มีชื่อว่า Pirate Ship จากคุณ Brick Mason ครับ ใน Chase Theme เนี่ยจะมีเสียงคาสิโนปนอยู่ครับ ซึ่งก็จะเป็นการล้อเรื่องของโจรสลัดในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ สกินต่อไปนะครับ Swapful ราคา 600 point Swapful จะเป็น Artful เวอร์ชันโทนสีแดงกับสีน้ำเงินครับ และจะมีใบหน้าที่ดูเศร้าหมองรองเท้าแตะ ฮะนอกจากนี้เนี่ยกำแพงของเขาจะถูกเปลี่ยนให้มีเฉดสีจากน้ำเงินไปแดงด้วย และกล่องดนตรีของเขาเนี่ยจะถูกแทนด้วย Body Swap Potion ครับ เป็นไอเทมเกียร์ใน Roblox Swapful จริงๆแล้วคือการหลอมรวมระหว่าง Artful กับแฟนตัวยงอันดับหนึ่งของเขา หรือ Lizzie ครับ ซึ่งเป็น What If ครับ โดยแทนที่ Artful เนี่ยจะ kill สมาชิกฝูงชนที่ปาเปลือกกล้วยใส่เขาเนี่ยความอับอายของเขานั้นได้เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาพัฒนาการแสดงของตนให้สมบูรณ์ครับ โดยเปลี่ยนจากการที่เขาไล่ kill คนที่ปาเปลือกกล้วยใส่เขาเนี่ยเป็นการผลักดันตัวเองครับ ให้เขาพัฒนาการแสดงของตัวเองให้สมบูรณ์แบบด้วยยาแลกเปลี่ยนร่างครับหรือ Body Swap Potion ซึ่งในการแสดงครั้งนั้นเนี่ยเขาจึงเรียกผู้ช่วยขึ้นมาบนเวทีครับ ซึ่งก็คือลิซซี่ครับ ทั้งสองกลับหลอมรวมเป็นร่างเดียวกันอย่างทรมานครับ และเริ่มออกล่าทุกคนที่พวกเขาเห็น ซึ่งชื่อดั้งเดิมของ Swapful เนี่ยคือ Body Snatcher ครับ Swapful อาจจะเป็น Intersex ครับ เนื่องจากเป็นการหลอมรวมกันระหว่างเพศชายที่เป็น Artful กับเพศหญิงที่เป็นลิซซี่ ซึ่งสกินนี้มีเนื้อเรื่องนะครับ Swapful เนี่ยจะไม่ใช่ Artful คนเดิมอีกต่อไปครับ จากคำกล่าวของ Dialogue Man เขาได้กล่าวไว้ว่า หลายปีของการเป็นอาชญากรที่ไม่มีใครจับได้ ด้วยความสามารถในการใส่ร้ายใครก็ได้ จากการขโมยร่างของคนอื่นๆ และก่ออาชญากรรมเพื่อโยนความผิดใส่ผู้อื่นแบบไร้ร่องรอยทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากทุกคดี แต่การใช้ชีวิตอยู่ในร่างกายของคนอื่นนานเกินไปนั้นทำให้เขาลืมว่าเขาเคยเป็นใคร ไม่มีลักษณะใดที่เป็นตัวตนของตัวเอง ไม่มีบุคลิกให้ยึดเหนี่ยว ไม่มีหนทางให้เชื่อมโยงกับใครอย่างแท้จริง ดำดิ่งสู่ก้นเหวของการก่อเหตุอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงเพื่อจะได้รู้สึกอะไรบางอย่าง Swapful โหยหาวันเวลาที่เขายังจำได้ว่าเขาเคยเป็นใคร ครอบครัว เพื่อนฝูง เขาไม่สามารถจดจำพวกเขาได้อีกต่อไป ต่อไปครับจาก Mango Chorus เหมือนกับว่าหลังจากเวลาผ่านไป เมื่อพวกเขาลืมไปว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนสองคนที่แยกจากกัน ด้าน Artful ของ Swapful ที่ยังโหยหาผู้ชมอยู่ ก็จะเริ่ม kill คนและนำศพของพวกเขาเนี่ยกลับมาไว้ที่เวที เพื่อแสดงให้พวกเขาดูครับหลอนจัด ซึ่งซาร่าพี่สาวของลิซซี่เนี่ยก็ไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของเธอ สกินต่อไปนะครับ Painful ครับ ราคา 700 point Painful จะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นตัวละคร Robloxian สีรุ้งครับโดยจะมีป้ายติดอยู่บนหัวที่บนใบหน้าเนี่ยจะเขียนไว้ว่า Paint yourself และก็แทนที่ไม้กายสิทธิ์ของเขาด้วยพู่กันทาสีครับ นอกจากนี้กล่องดนตรีเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยกระป๋องสีครับ สิ่งนี้น่าจะเป็นการอ้างอิงถึงบล็อกทาสีที่มักจะอยู่ตอนจบของด่าน obby เก่าๆใน Roblox ครับ เสียงกลองดนตรีของ Painful เนี่ยจะมาจากเกม Super Mario 64 ครับ ซึ่งจะดังขึ้นเมื่อผู้เล่นเข้าไปใกล้ภาพวาดภายในเกมจะเป็นเสียงนี้ครับ เอฟเฟกต์เสียงตอนโจมตีของ Painful เนี่ยจะมาจากชุดเสียงการ์ตูนครับ ซึ่งจะสามารถได้ยินเสียงแบบนี้ได้ในเกม Deltarune ครับ เมื่อ Painful โจมตี civilian เนี่ยร่างกายบางส่วนของเขาเนี่ยจะเปื้อนสีแบบสุ่มครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกได้ครับว่าคนไหนเจ็บมากกว่าครับ ให้ดูที่สีว่ามันเปื้อนเยอะแค่ไหน แทนที่เราจะไปดูตรงรอยข่วนตรงอก Chest ของ Painful เนี่ยถ้าคุณเพ่งดีๆนะครับ มันจะมีเสียงที่ก้องมาครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเสียงของบลูทูธครับจากคลิปวิดีโอนี้ โดยเฉพาะในช่วงคำว่าทั่ว และ Hawk Tuah ครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย chase theme ของ Painful เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับ Devesto ครับ แต่สุดท้ายเขาก็มี chase theme แยกของตัวเองแล้วครับ เสียงที่ใช้ตอนวางกำแพงหรือว่ากลองดนตรีเนี่ยจะมาจากเกม Half-Life ครับ ซึ่งเป็นเสียงดังขึ้นเมื่อตัวละครถูกแยกชิ้นส่วนครับ ก็แปลกดีเหมือนกัน มันน่าจะฟังดูเรโทรมั้งเขาเลยเอามาใส่ สกินต่อไปนะครับ #SoRetro ครับ ราคา 700 point #SoRetro เนี่ยจะเปลี่ยนสภาพหมวกใบหน้าและแอนิเมชันของ Artful ให้เป็นสไตล์เรโทรมากขึ้นครับ ร่างกายของเขาเนี่ยจะมีขอบที่แข็งและคมขึ้นครับ หมวกจะถูกเปลี่ยนเป็นหมวก fedora แล้วก็จะเป็นชุดสูทที่เหมือนจะเป็นแค่ทีเชิ้ตครับ หน้ากากของเขาเนี่ยจะกลายเป็นบล็อกสีดำที่ปิดครึ่งใบหน้าของ Artful ครับ กับสีหน้าที่ดูโกรธแอนิเมชันทั้งหมดของเขาเนี่ยถูกปรับให้มันดูเรโทรมากขึ้นครับ เช่นแอนิเมชันตอนใช้ปากำแพง แล้วก็ตอนวางกล่องดนตรีครับ จะมีสไตล์ที่แข็งๆครับเหมือน R6 ซึ่งมักจะใช้ในเกม Roblox สมัยก่อน ไอคอนและคำอธิบายแบบเก่าๆของสกินนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการล้อคนที่ชอบพูดว่าคิดถึง Roblox สมัยเก่าครับ ทั้งที่จริงๆแล้วพวกเขาไม่เคยอยู่ในยุคนั้นมาก่อนเลย พื้นหลังของไอคอนเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะมีตัวละครจากเกม Roblox ยุคใหม่หลายเกมครับ เช่น Piggy Weird Strict Dad ชื่อสกินเนี่ยมาจากคำว่า So Retro ครับ ซึ่งจะใช้เพื่อเสียดสีหรือว่าล้อพวกที่พยายามทำให้ตัวเองดู retro ครับ ซึ่งก็เป้าหมายชัดเจนดีครับ สกินนี้แม่งทำมาล้ออยู่แล้ว เดิมทีเนี่ยสกินนี้เคยมีชื่อว่า Very Retro ครับแหมขยี้ไปอีกกับสกินย่อยของเขานะครับ อย่าง Innovation Full ครับ ราคา 600 point Innovation Full ทำให้ Artful มีรูปลักษณ์แบบเหลี่ยมเป็นบล็อกครับ โดยจะมีพื้นผิวลาย stud ครับ แปะอยู่ทั่วร่างกาย กำแพงเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นรั้วไม้ครับ และจะมีพุ่มหญ้ากองอยู่ด้านล่าง กับต้นไม้ไผ่ที่จะงอกขึ้นมา ส่วนกล่องดนตรีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้มีลักษณะคล้ายกับตัวของเขาครับพร้อมกับโน้ตดนตรีแบบสามมิติอยู่รอบด้าน ซึ่งใช่ครับ สกินนี้ล้อ Grow a Garden ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบน Roblox ในช่วงหนึ่งครับคำอธิบายสกินเนี่ยอ้างอิงถึงประเด็นที่เกมนี้เนี่ยชนะหลายรางวัลในงาน RDC 2025 ครับ ซึ่งควบคู่ไปกับกลไกหลักของเกมครับ นั่นคือพืชมันโตออฟไลน์ครับ แล้วเมื่อไหร่Die of Death จะ go offline กับเขาบ้าง สกินต่อไปนะครับ Tixful ครับ ราคา 800 point Tixful จะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นตัวละครที่มีลักษณะคล้ายกับ Onceler แต่มาในธีมของ Tix ใน Roblox ครับ Tixful จะมีสีหน้าทะเล้นและมั่นใจครับ เขาจะสวมหมวกทรงสูงปีกกว้าง สีน้ำตาล มีแถบหมวกสีทองคาดด้านหลัง และมีคำว่า Tix อยู่ด้านข้างของหมวกครับ เขาสวมสูทสีน้ำตาล เนคไทสีเหลือง นอกจากนี้ยังมีโซ่ Tix พาดอยู่ที่ไหล่ซ้าย และแว่นตาทีม Tix ที่ถืออยู่ในมือขวา ด้านหลังของเขาจะมีดาบสองเล่ม แต่ดาบที่ใช้จริงนั้นจะเป็นดาบที่ทำจาก Tix ครับ กล่องดนตรีจะเปลี่ยนเป็นถุง Tix และ puppet เนี่ยจะเป็นร่างผสมทองคำบรอนซ์และ Tix ครับ โดยหัวของ puppet เนี่ยจะถูกแทนด้วยกล่องของขวัญสีทองที่มีดาบปักทะลุอยู่ สกินนี้เป็นสกินแรกจากคอมมูครับที่ได้รับการยอมรับภายใน 10 นาทีครับหลังจากที่มีคนเสนอมาคำอธิบายของ Tixful เป็นการอ้างอิงถึงเพลง Onceler ที่ร้องในหนังเรื่อง The Lorax ครับ chase theme ของ Tixful มีการนำเสียงเตือนภัยจากเกม Among Us ครับ และประโยค Money จาก Mr. Krabs มาผสมกล่องดนตรีของ Tixful เดิมทีจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ชะชิง แบบวนซ้ำอย่างเรียบง่ายครับ และสกินนี้มี lore นะครับ Tixful เขามีอายุ 35 ปี Tixful เนี่ยมีน้องชาย 2 คนครับ ชื่อว่า Buxful มีอายุ 32 ปี และ Pointful อายุ 28 ปี ซึ่งพวกเขาเป็นชาวบราซิลครับ Tixful มีกลุ่มโจรที่คอยช่วยเขาก่ออาชญากรรมครับ ซึ่งสมาชิกเนี่ยจะประกอบไปด้วย Willy Boy Utah Bot และ S. Colin ครับ Tixful กับ Blink Pursuer เป็นเพื่อนกันครับ และ Tixful เนี่ยเป็นเกย์ครับ ใช่ หมดแล้ว
สกินต่อไปนะครับ Evil Guy ครับ ราคา 1,250
Evil Guy จะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นโมเดลฟรีจาก Toolbox ครับที่มีชื่อเดียวกันครับซึ่ง Evil Guy เนี่ยจะเป็น Robloxian สีเบจกับขาวครับ ไม่มีใบหน้า สวมหมวกทรงสูงสีดำ มีผ้าคลุมสีเทา และถือไม้เท้าสีเทาเข้ม สวมเสื้อสีเทา และกางเกงสีเทาเข้มครับ ซึ่งกำแพงเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยรั้วคฤหาสน์ครับ และกลองดนตรีเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ Robux ครับ เสียง Evil Guy ตอนโดน stun เนี่ยคือเสียงจาก Plants vs Zombies ครับ สกินนี้มีเนื้อเรื่องนะครับ Evil Guy เป็นตัวละครที่อยู่ในจักรวาล Die of Death แบบ canon เลยครับ แต่เป็นตัวละครแยกกับ Artful นะครับ ถึง skill จะเหมือนกันก็ตาม แต่เขาก็เป็นแค่ตัวละครสำรองครับ เป็นตัวละครแบบพื้นหลังไม่ใช่ตัวละครหลักแบบพวก Pursuer Artful อะไรพวกนั้น Evil Guy เป็นพวกเจ้าเล่ห์ครับ ชอบหลอกลวงและเป็นนักต้มตุ๋นแม้ Evil Guy จะไม่มีใบหน้า แต่เขาก็ยังสามารถพูดได้ครับ ซึ่ง Evil Guy เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงครับว่าจะเป็นชายชราแบบที่ผมรอช่วงต้นนำเสนอ Evil Guy หากเส้นทางของ Evil Guy กับ Claw Guy มาจบกันนะทั้งสองอ่ะจะต่อสู้กันครับ แต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่ฉลาดเจ้าเล่ห์และลื่นไหลกว่าของ Evil Guy เนี่ยเขาจะสามารถหลบหนีไปได้โดยไม่บาดเจ็บครับแหม่แก่แต่เก่งกับสกินย่อยอย่าง Kind Gal ครับราคา 400 point คล้าย Evil Guy ครับแต่จะมีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยครับโดยเสื้อของ Kind Gal เนี่ยจะเป็นสีขาวแทนสีเทาครับมีหมวกทรงสูง เสื้อคลุมและกางเกงที่เป็นสีเหลือง และหมวกทรงสูงของเธอเนี่ยจะมีแถบดอกกุหลาบประดับอยู่ด้านบนครับซึ่งใช่ครับสกินนี้เป็นผู้หญิงกำแพงก็ถูกเปลี่ยนเป็นรั้วไม้สีขาวครับมีดอกไม้ติดอยู่บนรั้วและมีหญ้าปกคลุมพื้นดินกลองดนตรีถูกเปลี่ยนเป็นป้าย Tix สีเหลืองครับส่วนหุ่นเชิดของเธอเนี่ยจะเป็นตัวตลกสีเหลืองและฟ้าพาสเทลที่มีผิวสีขาวครับในข้อเสนอเดิมของ Kind Gal เนี่ยจะมีชื่อว่า Good Guy ครับซึ่ง Sourcify ก็ได้เปลี่ยนเป็น Kind Gal แทนครับ Kind Gal มีลักษณะคล้ายๆกับ Avoider Pursuer หรือว่า Lift Doy ของ Q Doy ครับเป็นขั้วตรงข้ามกับ Evil Guy ซึ่งก็จะต่างจาก Evil Guy ที่จะแสวงหาการแก้แค้นครับใน Kind Gal เนี่ยจะแสวงหาการให้อภัยแทน ซึ่งในอนาคตก็เหมือนจะได้รับการ redesign ครับก็จะมีผมยาวสีส้มเพิ่มขึ้นมา มีดอกไม้เพิ่มขึ้นมาบนหัวเป็นดอกใหญ่ดอกหนึ่ง มีโบที่ยาวขึ้นและถือดอกไม้แทนไม้เท้าครับ แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า Tix เป็นขนมช็อกโกแลตรูปหัวใจสีทองครับ สกินต่อไปนะครับ Noliful ครับ ราคา 1,337 point เป็นสกิน collab กับ Forsaken ครับ โดย Noliful เนี่ยจะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นภาพลักษณ์ของโนริครับใน Forsaken โดยฝั่งซ้ายของร่างกายเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงที่มีโค้ด binary สีม่วงออกมาครับ ส่วนด้านขวาของร่างกายเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มมากครับ ก็เหมือนโนริครับ ผมมี 2 ด้าน หมวกทรงสูงของเขาเนี่ยจะมี Void Star สีม่วงพันรอบอยู่ครับ และไม้คทาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วง โดยที่ปลายไม้คทาเนี่ยจะมีดาว 8 แฉกสีขาวที่ปล่อยเอฟเฟกต์ออกมาอยู่ครับ กำแพงของเขาเนี่ยจะเป็นภาพตัดขวางของโลงศพสีดำที่มีลวดลายสีขาว โดยภายในเนี่ยจะมีโครงกระดูกอยู่ครับ เป็นการอ้างอิงถึงโลงศพจากเกม The Tempest ครับ ซึ่งเป็น map ของโนริ ส่วนกล่องดนตรีเนี่ยก็จะเป็นร่าง humanoid ดำสนิทที่มีเขาครับ และจะยิงลำแสงสีแดงเมื่อคนเดินผ่าน และจะบินอย่างบ้าคลั่งครับ เมื่อเราเก็บกล่องดนตรีมาใช้ puppet ของเขาเนี่ยจะกลายเป็นโครง R6 สีเทาครับ ที่จะมีหัวขนาดใหญ่ และมีกางเขนปักอยู่ที่ลำตัวครับ โดยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนสีตลอดเวลาครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงอื่นๆของเขาก็จะมี intro เป็นของตัวเอง Chase Theme ใหม่กับ Last Man Standing ที่จะเป็นเพลง Remix จาก Default ของ Last Man Standing ใน Forsaken ครับ ราคาของ Noliful เนี่ยเป็นการอ้างถึง Leet Speak ครับ ซึ่งเป็นภาษา Hacker ครับ ที่ใช้ตัวเลขแทนตัวอักษรตัวอย่างเช่น 1337 จะเท่ากับ LEET ซึ่ง LEET เนี่ยจะมีความหมายว่า Elite หรือว่า Elite ครับ โดยคำว่า L เนี่ยจะเป็นเลข 1 ครับคำว่า E เนี่ยจะเป็นเลข 3 และคำว่า T จะเป็นเลข 7 LEET เลยกลายเป็นคำว่า 1337 ครับ ซึ่งตัวเลขนี้จะปรากฏอยู่บนแถบพลังชีวิตของ Bad Bear ด้วยครับ นี่คือสกิน collab แรกของ Die of Death กับ Forsaken ครับ ซึ่งแปลว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะมีมา collab เพิ่มอีกเป็นสกินหรืออะไรก็ตาม กล่องดนตรีของ Noliful เป็นการอ้างอิงถึง ASPX ครับ ตัวละครสีดำที่มีพื้นผิวแบบ Diamond Plate ซึ่งยืนอยู่หลังหนามสีแดงที่ฆ่าผู้เล่นในเกม The Tempest ครับ Noliful เป็นสกินของ Killer ตัวที่ 2 ครับ ที่มี Last Man Standing แบบ Custom โดยตัวแรกคือ Omega Wear ครับ แต่ปัจจุบันมันก็ไม่ได้ขายแล้วเนาะ Chase Theme ของ Noliful จะมีชื่อเพลง Chase Theme เดียวกับของ Noli ครับ แต่จะเป็นเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศส ซึ่งทำนองเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Chase Theme ของ Noli ใน Forsaken เวอร์ชันเก่าครับ ที่มันเคย leak มาก่อนที่โนริจริงมันจะเข้าเกมครับ ซึ่งชื่อของเพลง Last Man Standing ของ Noliful เนี่ยจะมีชื่อเพลงเดียวกับ Last Man Standing ของ Forsaken ครับ ของ Forsaken จะชื่อว่า A Grave Soul Now Run และเป็นของ Noliful จะชื่อว่า A Retro Now Slop ครับล้อ Retro Slop ครับ เอาง่ายๆ กับสกินย่อยอย่าง Cement Full ราคา 700 point ซึ่งทำมาล้อสกิน Artful ที่อยู่ใน Forsaken ครับ ที่ตอนแรกที่มันจะกลายเป็น Artful ตกถังซีเมนต์ครึ่งเสี้ยครับ รวมไปถึงปลายไม้คทากำแพง แล้วก็กล่องดนตรีครับ จุ่มซีเมนต์กันหมดเลย และจะมีความแตกต่างจาก Artful Skin อื่นตรงที่ว่าหมวกเขาจะลอยกลางอากาศครับคำอธิบายนี้ยังเป็นการอ้างอิงถึงมีม comic อันหนึ่งครับ ที่ Pursuer บอกกับ Artful ว่าถ้านายจะไป collab เนี่ย นายต้องเอาตัวเองไปจุ่มซีเมนต์ครับ สกิน Cementful ครับ เป็น variant ของ Noliful นะครับ แต่ไม่มี Last Man Standing แบบ Noliful เหตุผลที่หมวกเขาลอยอากาศเนี่ย เพราะว่าสกินเนี้ยอ้างอิงมาจาก Artful ใน Forsaken ครับ ที่หมวกมันลอยอยู่ มาสกินสุดท้ายในร้านค้านะครับ ที่คนในคอมมูน่าจะชอบกันเยอะครับ Devesto ราคา 1,500 point Devesto เนี่ยจะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นตัวละครใหม่ไปเลยครับ โดยจะมีแอนิเมชันแบบ custom แล้วก็รูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมดเลย เขาจะปรากฏตัวเป็นตัวละครใน Roblox ที่มีหัวโล้นสีเหลืองครับ ใบหน้าชั่วร้าย ลำตัวเป็นลายตารางสีแดงดำครับ แขนและเนคไทของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทา และใส่กางเกงสีน้ำตาลอ่อน Devesto ใช้ Fix B2 ที่หมุนได้ครับ แทนไม้คทากำแพงจะเปลี่ยนเป็นกำแพงอิฐครับ และ Music Box เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นขวดยา Monster Mash ครับ นอกจากนี้เขายังมีintro เป็นของตัวเองครับ แล้วก็มีเสียงพากย์ที่มาจาก Postal Dude ในเกม Postal ครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้เลย
Guess I better find the Dropbox.
แม่หล่อจริงๆเลย เสียงพากย์ Devesto มาจากเกม Postal แล้วก็ Postal 2 ครับ โดยเสียงทั้งหมดเนี่ยพากย์โดยคุณ Rick Hunter ครับผม ใบหน้าของ Devesto เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างหน้า Roblox แบบ What you talking about และ I lack personal confidence ครับ ซึ่งหน้ามันจะออกมาเป็นประมาณนี้เลยแอนิเมชันการเดินและวิ่งของ Devesto เนี่ยใช้แอนิเมชันแบบสมัย 2006 ถึง 2013 ครับ ก็เรโทรครับ ซึ่งก็ปกติครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็ทำมาสไตล์เรโทรอยู่แล้ว Devesto ได้รับแรงบันดาลใจจากโมเดลเก่าในปี 2010 ครับ ของ a p l u m ซึ่งโมเดลดั้งเดิมของ Devesto เนี่ยเป็นโมเดลบน Roblox ที่มีชื่อว่า House of the Dead Magician Boss ครับซึ่งเป็นการอ้างอิงโดยตรงถึง Magician Boss จากซีรีส์ House of the Dead ครับ Devesto ยังเป็นสกินในเกมแนว Asymmetrical บน Roblox อย่าง Forsaken ครับ โดย Devesto เนี่ยเป็นสกินของ killer ที่ชื่อว่าโนริครับ ซึ่งจะเปลี่ยนครึ่งขวาของร่างกายเนี่ยให้เป็นสีขาวดำครับ และมีรอยสีดำปิดตาขวาอยู่ นอกจากนี้เขายังสวมมงกุฎคล้ายของโนริและใช้เครื่องมือ Fix แทน Void Star ด้วยครับ สกินนี้มีเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เหมือน Loveware ครับ Devesto เป็นตัวละคร canon ในจักรวาลของ Die of Death ครับ ในฐานะ Entity ครับ แบบ Badware กับมีโค้ด Devesto เขาเป็นชาวอเมริกันครับ เขาชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดครับ โดยเฉพาะฮอทดอก แต่เขาออกกำลังกายนะครับ เขาเลยไม่อ้วน Devesto เขาชอบกาแฟรสขมครับ แล้วก็ดื่ม Bloxy Cola บ้าง ตามกายวิภาคของมนุษย์นะครับ Devesto จะสูงประมาณ7ฟุต6นิ้วครับ มีรูปร่างผอม lean แข็งแรงและหัวโล้น แม้เขาจะไม่มีเครื่องมือ Fix นะครับ Devesto เขาก็ยังสามารถฆ่า killer ทุกตัวได้นะครับ รวมไปถึงพวกสกินที่มีในเกมที่เป็น canon ในเนื้อเรื่องด้วย ตึงจริงๆเลย เขาและมีโค้ดเนี่ยพบกันที่ Toolbox ครับ ซึ่งเขาก็มองมีโค้ดเป็นเพื่อนร่วมงาน Devesto เขาไม่ชอบ Claw Guy ครับ บางครั้ง Devesto จะกล่าวคำปฏิญาณต่อธงชาติสหรัฐครับ เป็นคนรักชาติมั้ง หากคุณไปลูบหัว Devesto เนี่ย คุณจะถูกเขาต่อยครับ และก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในซอยครับ โดยไม่รับบาดเจ็บอะไรเลย Devesto ไม่ชอบการกอดครับ Devesto ไม่มีเพื่อนครับอาเคนเกลียดและดูถูก Devesto เนื่องจากบุคลิกของเขาครับ Devesto เนี่ยไม่จำเป็นต้องการกินอาหารหรือนอนหลับเพื่อความอยู่รอดครับ เขาทำสิ่งสิ่งนั้นเพื่อแค่สัมผัสความรู้สึกเฉยๆ Devesto ใช้เวลากับการหาวิธีสร้างความบันเทิงให้กับตัวเองครับ เช่น การวิเคราะห์งานศิลปะ สถาปัตยกรรม และผลงานสร้างสรรค์อื่นๆครับ ซึ่งข้อมูลอื่นนะครับ ในคอมมูบางส่วนเนี่ยเชื่อว่า Devesto เนี่ยเป็นคนยิงกล้วยใส่ Artful ครับ แม้จะยังไม่ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ สังเกตได้จาก intro ของ Devesto ที่มันยิงกล้วยออกไปแล้วมันยิงรัวๆเลยครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าไป โดนลูกหลง Artful ที่กำลังแสดงอยู่แล้ว fail มาถึงสกิน Mastery 2 สกินนะครับ ซึ่งที่ผมพูด 2 สกินเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสกินเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ครับนั่นคือ Artistry Skin Mastery เวอร์ชันเก่าครับกับ Orchestra Full Skin Mastery เวอร์ชันใหม่ เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับ kill 210 คนด้วย Artful ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Artistry เป็นเหมือนสกิน Legacy ใน Forsaken ครับเอาง่ายๆคือหาไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดคุณ kill 210 คนด้วย Artful เนี่ยตอนนี้ก็จะได้เป็น Orchestra Full มาแทนครับ แต่ถ้าคุณอยากได้จริงๆนะครับ สกินนี้เนี่ย dev ได้บอกไว้แล้วว่าจะกลับมาอีกในอนาคตครับ โดยอาจจะเป็นรูปแบบของ Half Mastery หรือว่าเอามาขายร้านค้า หรือจะมาเป็นสกินย่อยแบบ Evil Guy ครับ เริ่มจาก Artistry ครับ สกินนี้เนี่ยจะเปลี่ยน Artful ให้กลายเป็นคนร่ำรวยครับ โดยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นทักซิโดครับ และเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกทรงสูงขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์เงินอยู่ 3 อันครับ หน้ากากของเขาถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับพร้อมกับโบไทสีดำขนาดใหญ่และผ้าคลุมครับ ส่วนไม้คทาถูกแทนที่ด้วยไม้เท้ายาวเรียวครับ ที่ตรงปลายไม้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เงินอยู่ด้านบน กำแพงของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำครับ และจะมีคำว่า VIP อยู่บนกำแพง และกล่องดนตรีเนี่ยจะถูกแทนด้วยถุงเงินสีขาวดำครับ สกินนี้คือ Artful ถ้าเขาสามารถแสดงความประทับใจกับผู้ชมได้สำเร็จ จนกลายเป็นหนึ่งในนักมายากลชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงและร่ำรวยสุดในโลกครับ Artistry เคยเป็นสกินเดียวครับ ที่ยังคงใช้ท่าไอดอลแบบเก่าของ Artful อยู่ Chest ของ Artistry เนี่ยมีการใส่เสียง Sabotage จากเกม Among Us ครับ กับอีกสกินนะครับ อย่าง Orchestra Fool ครับ Orchestra Fool เนี่ยจะใส่เสื้อโค้ทยาวสีดำครับ และจะเก็บไม้คทาเดิมนะไว้ในหมวก และจะมีมือหลายๆ ข้างลอยออกมารอบๆตัวครับคล้ายๆแกสเตอร์ ซึ่งแต่ละข้างเนี่ยก็ถือเป็นไวโอลินขนาดเล็ก กลองดนตรี แล้วก็ไม้คทาอีกอันหนึ่งที่ประดับด้วยกุหลาบสีขาวกำแพงของเขาเนี่ยจะกลายเป็นสีดำครับและจะปกคลุมไปด้วยกุหลาบสีขาว ส่วนลวดลายของกลองดนตรีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นโน้ตดนตรีที่หลากหลายกว่าเดิมครับ Orchestra Fool เป็นสกินเดียวครับที่มีแอนิเมชันโจมตีธรรมดาหลายแบบครับ มีแค่นั้นเลยครับคำอธิบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกิน Artful ซึ่งผมก็หายไปนานอีกแล้วนะครับ รอบนี้เลื่อนอีกแล้วตอนแรกคิดว่าคลิปนี้นะจะได้พูดเยอะกว่านี้นะครับ แต่พอมาทำจริงเนี่ยมันไม่เยอะเท่า Pursuer เลย ต่อไปก็จะเหลือแค่ฮาเคนกับคิวดอยแล้วนะครับ ก็สองตัวสุดท้าย ซึ่งผมว่าผมจะทำเรียงครับ เป็นฮาเคนก่อนแล้วก็คิวดอยเหมือนเดิมครับ ก็ต้องขอบคุณ reapersuk คนนี้คนเดิมนะครับ อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับ เขาเป็นคนทำให้ปกมันน่ากดขนาดนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
โอ้ใครมันพูดเมิ่งพูดมั่วอะไรวะ เอ้ยช่างมัน ไม่ต้องมาดูหรอกครับช่องผมอะผมจะบอกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้คุณเนมด้วยนะครับผม เป็นการต่อชีวิตพวกผมได้มากเลย ไปละเจอกัน